ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านสมหวังพ่วงบางโพครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะครับ พ่อเมืองแพร่ของเราครับพร้อมด้วยท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสุรศักดิ์อักษรกุลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ ใช่เลยครับคุณเอ็มครับสำหรับงานสี่ในครั้งนี้จัดขึ้นครับโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งเราได้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับเป็นการส่งเสริมพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นทำให้เกิดอาชีพเกิดรายได้ในชุมชนครับโดยการจัดจำหน่ายช่องทางทางการ
Chai will be your host for today's event.
And a very warm welcome to the Regional OTOP twenty twenty-one event organized by the Community Development of Lands Ministry of Interior of Thailand.
Yes.
This event is being held under the One Tambon One Product Strategic Plan of the Local.
Thai Regional OTOP event has received great feedback and interest. วันนี้เราก็จะดำเนินรายการเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเนื่องจากเรามีไลฟ์ผ่านทาง Facebook ด้วย
ครับผม
ก็ทักทายทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะรวมถึงที่ดูเราอยู่ผ่านทาง Facebook ด้วยค่ะ
ใช่เลยนะครับงานของเราเริ่มจากที่จังหวัดแพร่เป็น
สวดพระคาถาบูชาพระธาตุช่อแฮ เปี่ยมล้นด้วยความศรัทธา ในพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สถิตคู่เมืองแพร่ ซึ่งมีตำนานเล่าขานเกศาจากพระพุทธเจ้าขณะเสด็จไว้ที่ถ้ำใกล้บริเวณนี้ ในครั้งนั้นพระพุทธองค์รับสั่งไว้ด้วยว่า เมื่อทรงเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน
แต่เดิมหนก่อนเก้าปางพระพุทธเจ้า เลียบโลกเมินมา พร้อมพระสาวก อรหันตามีพยาบังบุญ เสด็จข้ามน้ำเข้าเวหา คนมาโปรดเมืองคน มนุษย์ลุ่มฟ้า ในโลกลาจง องค์สัพพัญญู ผู้ใด เป็นที่รวมไว้ยังศรัทธา
พระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุเจดีย์ประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีขานหรือปีเสือ เชื่อว่าการสวดบูชาพระธาตุจะช่วยดลบันดาลให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีความผาสุกเจริญรุ่งเรือง แพร่ เมืองงามท่ามกลางธรรมชาติที่อุดม ป่าสักบอกวงปี บอกวิถีภูมิปัญญาที่สั่งสมตามกาลเวลา และมีคุณค่าดังสายน้ำยมสถิตคู่เมือง ประเพณีวิถีชีวิตของผู้คนบนแดนดินนี้ จึงร่วมสร้างสรรค์ภูมิปัญญา อันเป็นเอกลักษณ์ของเมืองที่เรืองงาม นามว่า จังหวัดแพร่ ในการพัฒนาชุมชน และเชี่ยวชาญการทำงานเชิงบูรณาการ ผลสัมฤทธิ์แห่งการทุ่มเทบากบั่นเข้าสู่ชุมชนในทุกท้องถิ่น ก่อเกิดการเรียนรู้สู่การสร้างชุมชนเข้มแข็ง พร้อมทั้งสร้างสรรค์พัฒนางานฝีมือของชุมชนให้มีคุณค่า มีมาตรฐาน มีการตลาด และมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น ภายใต้ชื่อ OTOP ที่ทุกคนยอมรับอย่างภาคภูมิใจ จากฝีมือชาวบ้านสู่การพัฒนาชี้นำจากกรมการพัฒนาชุมชน OTOP ภูมิภาคที่เปี่ยมคุณค่าเหมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน สืบสานภูมิปัญญาสู่โลกกว้าง มีการเสริมสร้างด้วยนวัตกรรมนำไปสู่รายได้หล่อเลี้ยงชุมชนได้อย่างมีความสุขและมีความหวังอย่างยั่งยืน จนเป็นที่ประจักษ์ในความงดงามเปี่ยมคุณค่า เป็นสินค้า OTOP ที่ก้าวไกล ปีที่ได้มาสักการะบูชาพระธาตุช่อแฮ แห่งเมืองแพร่
กับผมนายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในครั้งนี้นะครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับได้ดำเนินการจัดงานเรื่อง OTOP ภูมิภาค มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับปีนี้ก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสาม แต่ปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเราไม่ได้จัดนะครับเนื่องจากเจอสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นใน และก็กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยขอบคุณจังหวัดแพร่เป็นอย่างยิ่งที่ได้อนุเคราะห์สถานที่ และเหตุผลที่เราเลือกจังหวัดแพร่นะครับเป็นจุดจัด OTOP ภูมิภาคโดยสองเงื่อนไขครับเงื่อนไขแรกก็คือว่าจังหวัดแพร่ เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะครับที่รักษาแชมป์ในเรื่องการป้องกันและก็การดูแลเรื่องโควิดได้ดีที่สุดนะครับขอเสียงตบมือให้กับท่านผู้ว่าด้วยครับอันนี้เป็นเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขที่สองครับปีหน้ายืดทั้งเสื้อหม้อห้อมที่ใส่อยู่นะครับครับกรมการพัฒนาชุมชนนะครับเราจัดงาน OTOP ภูมิภาคเนี่ยปีที่ภาคใต้นะครับจัดสองครั้งที่กระบี่และก็ตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเราจัดที่จังหวัดหนองคายและก็ภาคกลางจะจัดที่จังหวัดกาญจนบุรีในการจัดงานนะครับเราก็มีวัตถุประสงค์ก็คือว่านำทั่วประเทศเนี่ย มาแลกเปลี่ยนกันมาต่อการนะครับต่างถิ่นเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้ดูพัฒนาการของเพื่อนว่าได้พัฒนาสินค้าไปถึงไหนแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่สามก็คืออยากให้เกิดเครือข่ายมีการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน หรือว่าอาจจะทำเป็นคู่ค้าซื้อผลิตภัณฑ์เปิดงานและกรุณาเยี่ยมชมงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ผู้ประกอบการ OTOP ต่อไปขอบคุณครับ
ท่านสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ท่านพัฒนาการจังหวัดแพร่ ท่านพัฒนาการจังหวัดน่าน ท่านพัฒนาการจังหวัดพะเยา ท่านพัฒนาการจังหวัดเชียงราย ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่มาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน OTOP ภูมิภาค จังหวัดแพร่ในวันนี้ จังหวัดแพร่ก็ไม่ได้เคยจัดงานลักษณะนี้มาก่อน แต่ว่าแพร่ก็เป็นเมืองหนึ่งที่ ได้รับการส่งเสริม ในเรื่องสินค้า OTOP จากกรมการพัฒนาชุมชน ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นเรื่องการผลิตสินค้าจากฐานราก เป็นเศรษฐกิจฐานราก local economy ถ้าเศรษฐกิจฐานรากมีความเข้มแข็ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทย ผู้คนที่ทำธุรกิจที่ได้มาจากภูมิปัญญา ห้าประเภท อย่างที่ท่านรองสุรศักดิ์ได้พูดมาในงานครบเลยวันนี้ สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ เงินเนี่ยมันหมุน ในประเทศไทย OTOP เราเคยทำเงินได้ปีหนึ่งแสนกว่าล้านนะครับ สมัยที่ เศรษฐกิจยังไปได้ไม่มีโควิด เราก็หวังว่าวันวันคืนเช่นนั้นจะกลับมาอีกนะครับเป็นการให้กำลังใจผู้คนที่ ทำมาหากินให้ขายได้ ให้ถูกใจลูกค้า นะหรือความต้องการของลูกค้าที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา เมื่อกี้ท่านก็บอกว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะครับราคาก็ยุติธรรมนะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทางกรมการพัฒนาชุมชนนะครับรวมถึงทุก รวยๆเฮงๆยอดขายปังๆกลับไป นะครับและขอเปิดงาน OTOP ภูมิภาคจังหวัดแพร่ณบัดนี้ครับมีความสุขความเจริญทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นอย่างสูงนะครับขอเรียนเชิญท่านของชาวเหนือชาวแพร่นะครับเพราะจะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับและท่านรองได้ร่วมกันให้สัญญาณในการตีฆ้องราวครับ
ขอบคุณค่ะ อืม
งดงามจริงๆนะครับกับสัญลักษณ์ของชาวเหนือเก้าครั้งเป็นมงคลจริงๆทุกท่านพร้อมแล้วนะครับท่านสื่อมวลชนพร้อมแล้วผู้ใหญ่บนเวทีพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตให้สัญญาณนับถอยหลังพร้อมๆกันครับจาก
ค่ะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เสียงปรบมือมาได้เลยค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับดอกไม้แห่งความสุขได้ผลิบานออกมาเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นงาน OTOP ภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เริ่มที่จังหวัดแพร่อย่างเป็นทางการครับ
ปีหน้าเราต้องกลับมายิ่งใหญ่อุปกรณ์สักครู่นะคะ เดี๋ยวจะร่วมถ่ายภาพกันค่ะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะครับไลท์ครับ
สับปะรดด้านนี้ดูดีมากค่ะ
โอ้ของน้องเป็นส่วนของพี่นั้นเล็งแคบหมูไว้แล้วกับน้ำพริกหนุ่ม ร้านที่เราซื้อกลับไปฝากจริงๆในช่วงปีใหม่แบบนี้ พี่ๆสื่อมวลชนกล้องไหนอยากจะให้ได้
นะคะ
ปีหน้า
ขอบจากสี่ภาคทั่วประเทศ เราคัดมาแล้วนะคะ ก็จะมอบให้กับท่านประธานค่ะ
ใช่
ล้าง
กองขับบอกลาปีวัวต้อนรับปีเสือ
อันนี้เขาทำมาจนได้กี่ดาวเธอดูเยอะเลยฮะ
วันนี้เอ็มและพี่การลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ห้าดาวครับพี่น้อง เป็นสินค้าสมุนไพรบำรุงผิวจากลำพูนนะใช้ซิคริน ผมเคยใช้ครับพี่น้อง แต่ตอนหลังใช้ของคุณนายแล้ว ดีใช้ดี ขัดหน้า แกลงนิ้วเหรอ จะได้สัมภาษณ์ภาพประเทศ เวลาใช้ไง เจ็บหัวเข่า หันหน้าเลยนะอ่าโอเคคุณครับ เออของเจ้าเขากินดึงกินแล้ว เลือดลมดีมันก็สบาย เดินทุกวัน
นะไม่หมดนะคะน้ำข่าวดีอะไร แต่ที่เก็บว่า ถ้าหมอก็จะให้เราพุงหน่อย ใช่ค่ะทะเลอันดามันค่ะ ค่ะดีค่ะดีค่ะค่ะ
ถ่ายถ่ายให้หน่อย ถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะ
ภูเก็ต
ขายดีค่ะ
ขายดี
นี่เนี่ยแบบนี้คืออะไรไข่มุกเลยแบบไหนดูก่อนค่ะ ลดพิเศษเลยนะคะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลยค่ะด้านหน้า
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม
ต้องร้านเดียวกันไหม ค่ะพี่
ผู้สอบบินเขาเลย
อะไรนี้อะไรนี้